สังกะสีนะคะ ทุกคนที่มุงหลังคาห้างไว้ข้างบนนั้นนะคะปลิวลงมาข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็บานนู้นนะคะ ลมพัดเมื่อวานนี้ที่ฝนตกนะคะ แรงๆนะคะ ลมพัดแรงมาก ร่วงลงมาอยู่กับพื้นเลย อันนี้มาดูสภาพนะคะ หลังจากที่ฝนตกลมแรงเมื่อวานนะคะ ทุกคนทุ่งนาของเรา วันนี้ก็มาดูกันนี่ ห้างนามีรอยเท้าสุนัขด้วยนะคะ หมาอาจจะมาหลบร่มที่ห้างก็ได้นะคะ ที่เมื่อวานลมพัดแรงๆ หมานานะคะ สังกะสีที่มุงหลังคาห้างนะคะ หลังคาตรงนู้นปลิวลงมาข้างล่างมาก ลงมาแบบสองแผ่นสามแผ่นเลยนะคะ แล้วก็กิ่งขนุนด้านบนนู่นเลย กิ่งลงมาหักแบบนี้เลย เดี๋ยวจะต้องซ่อมนะคะ ทุกคนนี่ หลังคาก็จะเป็นแบบนี้เลย ลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคนเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย เพราะว่าแดดเขาจัดจ้าท้องฟ้าแบบใสมากเลยนะคะ มีเมฆมันผิดปกติอะฮะแล้วก็ลมไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ลมไม่ค่อยมี นี่กิ่งด้านบนหักนะคะ เดี๋ยวจะต้องหามีดไปฟันหรือว่าหาเลื่อยไปเลื่อยนะคะ มาดูสภาพกันว่าเป็นยังไงบ้าง กิ่งฉีกเลยนะคะ ด้านบนลมแรงขนาดไหนก็ลองคิดดูนะคะ ที่บ้านนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ที่ทุ่งนานี่กิ่งไม้ หลังคาห้าง กระจุยเลย แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ ยังไม่ถึงกับพังไปเลย ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่าสังกะสีนี่คือห้อยลงมาแบบนี้เลยนะคะ ลมพัดเปิดหมดเลย เดี๋ยวอาจจะต้องหาอะไรมาดึงขึ้นแล้วก็มาซ่อมนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนู่นมะม่วงฝั่งนู้น ด้านหลังแล้วก็ต้นขนุนนะคะ ดีที่เขายังมีต้นมงต้นไม้คุมอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีต้นไม้คุมอยู่เนี่ยห้างอาจจะไปก็ได้ เพราะว่าก็เป็นห้างเก่าห้างแก่นะคะ เถียงนาของเรา ต้นพยุงหรือว่าต้นไม้ด้านหน้ายังอยู่นะคะ ยังอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวด้านในเราลองไปดูก่อนว่ายังอยู่หรือเปล่า อยู่ดีไหม ลมพัดแรงแล้วก็ฝนตกแรงมากเมื่อวาน ตอนนี้นะคะ ก็ยกสังกะสีนะคะ ตรงนี้ที่เขาห้อยๆลงไปด้านล่างนะคะ ขึ้นมาพาดด้านบนแล้ว แล้วก็แผ่นยาวแผ่นนี้ด้วยนะคะ ก็เอามาพาดด้านบน คือพาดไว้เฉยๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็เอาไม้ตัวเนี้ยไม้ที่เขาร่วงลงมาด้วยนะคะ พัดร่วงลงมาด้วย ลมคงจะตีสังกะสีแล้วก็เปิดคือหงายแล้วก็เปิดไงคือเราไม่ได้ล็อกอะไรไว้ไง อันนี้ก็จะเป็นไม้เป็นเหมือนคล้ายๆจั่วค่ะ แล้วก็ตีตะปูแล้วก็สามารถยืดได้แบบนี้ ยืดได้แล้วก็งอได้แบบนี้นะคะ เอาคุมไว้เอายึดไปก่อนแบบนี้ก่อน เดี๋ยววันหลังมีเวลาค่อยมาซ่อมอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวแผ่นสีฟ้านี่คือต้องถามแม่ก่อนว่าแผ่นนี้อยู่ตรงไหนนะคะปลิวลงมาด้วยเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกล้วยมั่งไปดูต้นไม้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวต้นขนุนเนี่ยเราค่อยมาตัดมาลานที่หลังเพราะกิ่งเขาขาดด้านบนเลยนะคะ อาจจะลานลงบ้าง นี่แหละ สภาพฝนตกพายุเมื่อวานนี้